ทำอะไร
ทำอะไรลูก
ทำอะไรเนี่ย
เอเจทำอะไรคะ
คุณเต้ทำอะไรจ๊ะ
บาดตูดเปล่าวะ
เอเจทำอะไรคะ เอเจทำอะไรคะ
เขินเขิน
จะหันให้หัน
โอ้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 ขี่จักรยานโอ้
เขิน
จักรยานเดินแล้ว
ยบึ้นบึ้นบึ้น
จักรยานมีดอกไม้สวยด้วยอ่ะ
บึ้นบึ้นบึ้นโอ้มีดอกไม้สวยแล้วโอ้
เอ้ยมีดอกไม้อยู่ข้างหลังด้วย โหมันมาก
บุญบุญคุณได้ดีดาดาดาน
นะขี่จักรยาน
คุณเต้ขี่จักรยานเขาเรียกเขาเรียกแทนเขาเรียกเขาเรียกคุณเต้อืม
เต้ เต้ขี่จักรยาน
คุณได้ตัวเล็ก
คุณเต้ตัวเล็ก
อ๋อคุณเต้ตัวเล็ก
ไฟดูโดเมน
หืม
ไฟโดเมนดูที่
วันนั้นดุเขา เขาบอก
ไฟโดเมน
โกรธคุณมากให้คุณมาเป็นแม่กระทอน
สไปเดอร์แมน กัด กัดคุณโผเลย กัดเลยกัดคุณโผ
ย้ายคุณย้ายคุณมาเป็นแม่กระทอนไห้ม
โอ ยกลัวจังเลยกลัว โอ้ย กลัวจริงๆ
กัดเดดี้เลย
กัดคุณม่าเลยกัดคุณม่าเลย
กัดเชอรี่เลย
พูดด้วย พูดด้วยอ้าย
กัดเดดี้
อ้ายอ้ายอ้ายน่ากลัวน่ากลัวอ้าย
กัด
กัดใครกัดใคร
อ้าย
กัดใครลูก
อ้าย